กิจกรรมที่เราอยากจะทำในปีนี้นะครับ เราตั้งใจว่าเดี๋ยวเราจะมีสัมมนาอีก 3 4 5 ตัว เช่น สัมมนาเชิงลึกเลย จะรักกัน อยู่ด้วยกันจริงจัง วางแผนทรัพย์สินอย่างไร เพื่อให้เกิดความยุติธรรมไม่เสียหายมีเรื่องที่ 1 เรื่องที่ 2 เราจะเขียนพินัยกรรมยังไงสำหรับเราชาว LGBT ที่มี แฟนเป็นทายาทและไม่น่ามีลูก กับความเสี่ยงต่างๆ เพื่อให้เกิดรักสามัคคีไม่กล้าฟ้องร้องโดยที่สำคัญที่สุดคือ ครอบครัวเข้าใจว่าทรัพย์สินที่จะยกให้คู่รัก ทำไมเขาถึงได้ อีกหัวข้อหนึ่งอันนี้น่าจะเป็นประโยชน์มากๆคือ ก่อนร่วมลงทุนทำธุรกิจกับคู่รักที่เป็นชาว LGBTQ ท่านจะต้องรู้มีคอนเซปต์อย่างไร ลงทุนในลักษณะทั่วไป ที่ไม่ใช่นิติบุคคล ลงทุนในลักษณะที่เปิดบริษัทร่วมกัน อันต่อมาการทวงคืนทรัพย์สินที่โดนหลอก หลอกยืมเงิน หลอกให้เป็นหนี้ค้ำประกัน กู้ร่วม ซื้อรถให้ผ่อนบ้านให้ วันนี้เลิกกันแล้วแล้วถูกฟ้องยึดทรัพย์ เราจะทำอะไรยังไงได้บ้าง และเราจะป้องกันในกรณีอย่างนี้อย่างไร และอื่นๆอีกมากมายที่เราจะจัดสัมมนาให้กับพวกเราชาว LGBTQ ท่านใดสนใจอยากสนับสนุนอยากมาร่วมกันจัดเผยแพร่ให้กับทุกคน ยินดีนะครับ ร่วมกัน รวมทั้งอีกโปรเจกต์หนึ่งที่ผมมีความตั้งใจตั้งนานแล้วล่ะ แต่โปรเจกต์นี้เจอโควิดแล้วหยุดไป เรามีกลุ่มหนึ่งที่อยากจะทำงาน ให้ประโยชน์ความรู้กับนักศึกษา ชาว LGBTQ เป้าหมายผมคือ ทำให้เขากลุ่มนี้ที่จะเป็นบุคลากรคุณภาพของสังคมประเทศไทยในอนาคต สามารถ ช่วยเหลือนักธุรกิจได้มากกว่า มีความรู้ได้มากกว่า จากประสบการณ์ของเราที่เราอยากจะถ่ายทอดให้ ทำอย่างไรให้พนักงานอยากเก่งอยากเติบโตในองค์กร โฟกัสฝ่ายขายให้เก่งปิดการขายขยายตลาดตอบข้อโต้แย้ง ลูกค้าใหม่ลูกค้าเก่าซื้อซ้ำบอกต่อ ผมอยากให้ชาว LGBT ได้คอนเซ็ปต์ได้เทคนิคเหล่านี้ เพื่อท่านจบมาน่าจะได้เงินเดือนที่ดีกว่าปกติ และได้โอกาสในตำแหน่งที่ดีกว่าปกติ สิ่งที่อยากให้ได้เป็นคือมือขวา CEO แล้วพบกันกับโปรเจกต์ดีๆของพวกเราต่อไปนะครับ